ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของน้อง Zill ใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่เข้าไปดูนะทุกคนผมฝากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับโอเค อย่างแรกที่จะเข้ามาดูนะครับก่อนไปดูไอเทมนิดนึงนะครับผมขออธิบายการทำ combo ของ Zill ที่แบบรีด damage ออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคใน patch นี้ก่อนนะครับคือ Zill เนี่ยผมคิดว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าสกิลของมันอ่ะคือทำให้ติด3 stack แล้วกระโดดสกิล2ได้อีกทีก็คือแบบปาสกิล1ให้โดนนะครับ combo สกิล1ให้โดน2ทีไปกลับนะครับติด stack กระโดดซ้ำนะครับติด stack แล้วผมก็แนะนำว่าเวลาจะฆ่าคนนะครับเราอย่าแบบ patch ที่ผ่านๆมาที่แบบ ulti มันติด stack ได้เนี่ยนะครับเราจะแบบปาสกิล1กระโดดสกิล2ปุ๊บยัด ulti ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดสกิล2ออกถูกป่ะแต่ว่า patch เนี้ยผมมองว่าการที่เราแบบทำ combo แค่นั้นนะมันจะไม่แรงนะครับเช่นปาสกิล1โดดสกิล2ตีเปิด ulti โปะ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 เห็นป่ะมันแบบผมว่าบางทีมันแบบมันฆ่าศัตรูที่แบบมีของกันเวท1ชิ้นหรือว่าแบบมันอาจจะอึดขึ้นมานิดนึงอ่ะมันจะฆ่าไม่ตายครับกับการ combo เนี้ยเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าจะทำ combo Zill นะครับให้เราเนี่ยปาสกิล1นะครับกระโดดสกิล2ซัดหน้าเข้าไปก่อนนะครับตีไปตีไปแล้วก็กระโดดสกิล2ซ้ำกระโดดสกิล1ซ้ำตีไปเรื่อยๆพอเขาใกล้ตายเนี่ยเราค่อยที่จะเปิด ulti ไปขี่หัวเขาแล้วก็ปาสกิลอะไรพวกนี้ไปจะดีกว่านะผมไม่ค่อยแนะนำว่าแบบเฮ้ยให้ใช้ ulti ไปก่อนเลยเพราะว่าพูดตรงๆว่าถ้าใช้ ulti ไปก่อนอ่ะศัตรูจะเห็นว่าอ้าวเชียร์ Zill ไม่มี ulti แล้วกระทืบแม่งเลยนะครับมันไม่มีอมตะแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า ulti อ่ะมันแม่งไม่ได้ติด stack แล้วเว้ยทุกคนมันไม่ได้ติด stack ที่ทำให้เราเห็นปะดูดิ damage แม่งอย่างง่อยเลยนะมันไม่ติด stack ที่ทำให้แบบ stack มันระเบิดอะนะครับซึ่งไอตัวละครของ Zill อะถ้ามันจะแรงอะคือ stack ต้องระเบิดครับเนี่ยถ้าจะแรงเนี่ยเห็นป่ะ1,700กระโดดปุ้ม2,000เห็นป่ะแล้ว ulti ปอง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 โดนทีละ1,000ตอนแรกแล้ว400 400 400มันดูแบบมันดูเบานะครับเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าทำ combo ก็ปาสกิล1โดดสกิล2ตีป๊บปั๊บป๊บไปเขาเจ็บให้มั่นใจว่าเขาจะตายก่อนค่อยเปิด ulti ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ combo ของตัวละครของ Zill นะครับโอเคต่อมาเรามาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะว่า Zill patch นี้เนี่ยออกไอเทมเป็นแนวไหนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะแตกต่างกับสมัยยุคที่ Zill แบบสามารถที่จะแบบ burst damage แล้วก็ตีเร็วๆได้แผ่นนี้ผมมองว่า Zill เล่นตีเร็วไม่ค่อย work นะผมก็เลยจะเป็นแนวแบบ burst damage บุ้มบ้าบุ้มบ้าไปนะก็โอเคมาดูในส่วนของไอเทมเลยดีกว่านะครับเปิดมาเนี่ยผมจะออกมาเป็น Hunter Knight ใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็น Monster Bane นะครับหรือว่าดาบฟาร์มเวทออกเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมจะออกเป็นรองเท้าเจาะเวทครับ เพราะว่าผมมองว่า Zill อะแม่งเป็นตัวละครที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่ของความ burst damage ไปแล้วตอนเนี้ยคือแบบถ้าจะไปเล่นแบบรองเท้าแบบกันซีซีอะไรพวกเนี้ยมันก็ดีครับ มันก็คล้ายๆกับ ตูเลนเล่นรองเท้ากันซีซีอะถามว่ามันดีไหมนะครับมันก็ดีแต่มันไม่แรงนะครับมันเอาแบบเอาไม่ตายเอาไม่เจ็บอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่ตัวละครของมันเนี่ยก็ไม่ได้ติด meta อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้เร่ง damage แรงๆไปเลยโดยการออกไอเทมรองเท้าเจาะเวทนะจะได้ damage ที่มันแรงๆนะครับต่อมาเนี่ยหลังจากรองเท้าเจาะเวทเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ผมก็ขึ้นมาเป็นในส่วน Loki Curse หรือว่าไอเทมดาบฟาร์มเวทนะครับในการมาลด cooldown ให้ตัวละครของมันแล้วก็เพิ่ม damage เวทให้ตัวละครของมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีไอเทมอยู่ 2 ชิ้นนะครับที่แนะนำว่าอยากจะออกชิ้นไหนก็ออกได้เลยนะครับชิ้นแรกก็คือ Boomstick ชิ้นที่ 2 ก็คือ Evil Secret นะครับสำหรับเกมนำนะครับผมบอกก่อนเซตนี้เป็นสำหรับเกมนำนะคือถ้าเกมนำอ่ะจะออกอันไหนก่อนก็ได้นะครับจะออก Evil Secret ก่อนก็ได้หรือ Boomstick ก่อนก็ได้แล้วเราก็อาจจะมีคำถามว่าเอ้ยแล้วอันไหนมันดีกว่ากันถูกไหมแล้วอันไหนมันดีกว่ากันล่ะครับคุณพี่นะครับก็สำหรับผมนะ Boomstick มันจะแรงใน damage แรก หรือว่าสกิล1โดนศัตรูนะครับสกิล1โดนศัตรูคือเกมเนี้ยผมเอามา Holy Thunder มาเอา Holy Thunder มาเอา Raging Inferno มาแล้วก็ Boomstick มานะครับเพราะงั้นเวลาปาไปโดนดอกแรกเนี่ยสกิล1เนี่ยโดนโป้งไปเนี่ย Holy Thunder Raging Inferno แล้วก็ถ้าเอา Boomstick มามันจะโดนโบ้งเดียวเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับแล้วทำให้แบบยืนแทบไม่ได้จะตายห่าไปเลยนะครับสำหรับการออก Boomstick นะครับแล้วก็ Boomstick อย่างที่รู้นะว่ามันเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับตัว burst อยู่แล้วนะครับแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงนะครับราคามันแค่ 1,800 บาทนะครับให้ damage เวทก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ200นะครับให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยแล้วก็สกิลติดตัวที่แบบบึ้ม damage นี่แหละนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีสำหรับคนที่อยากจะออก Boomstick ในชิ้นที่3นะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะเจาะเกาะเวทเขานะครับแล้วก็อยากจะให้ damage เวทของเราเนี่ยแรงในทุกจังหวะที่เราปาไปทั้งสกิล1ปาไปปากลับกระโดดสกิล2ทับหัวหรือใช้ ulti ฟัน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 ไป Evil Secret ก็ดูจะตอบโจทย์ที่ดีเหมือนกันเพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยมันอาจจะบวกพลังเวทโคตรจะน้อยน้อยที่สุดในหมู่บรรดาไอเทมเวทแล้วมั้งนะครับคือบวกพลังเวทแค่120แต่มันเจาะเกราะเวท150นะครับแล้วก็มีลด cooldown ด้วยก็ทำให้ Zill เนี่ยใช้สกิลได้บ่อยขึ้นหรือว่าแบบ ลด cooldown 40% ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าเรามี Loki Curse ลด cooldown ใช่ป่ะ 10% มี Evil Secret ลดอีก 10% มี buff ฟ้าลดอีก 20% ก็จะเป็น 40% ก็จะใช้สกิลได้บ่อยขึ้นปาสกิล1กระโดดสกิล2ใช้ ulti อะไรพวกนี้ได้บ่อยขึ้นนะครับก็ข้อดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการออก Evil Secret ก่อนแล้วก็คือถ้า Evil Secret อะแนะนำว่าออกช่วงแรกๆจะดีนะครับเพราะว่าตอน late game เนี่ยเขาแม่งออกของกันเวทอะไรกันพวกนี้นะครับเราอาจจะต้องขาย Evil Secret ทิ้งไปออกเป็น Staff of Nu นะครับเพราะงั้นการออกเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ชิ้นที่3ก็ชิ้นที่4แหละครับ Evil Secret ถ้าเกมไม่นำจริงๆไม่แนะนำให้ออกนะสำหรับ Evil Secret นะครับไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าถ้าเกมนำก็ออกไปเลยเกมที่ผมออกแม่งชิ้นที่3เลย <laughs> นะครับประมาณนี้ในส่วนไอเทมชิ้นที่3กับชิ้นที่4นะครับต่อมาชิ้นที่5ครับผมถ้าเราอยากจะเร่ง damage ให้โคตรพ่อโคตรแม่ความแรงไปอีกนะครับก็ออกไปในส่วนของ Diadem นะครับ ในการ burst damage ให้แรงขึ้นตีแรงขึ้นแล้วก็ระเบิดโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าได้แรงขึ้น แต่ถ้าเรามองว่าเกมนั้นเราโดนกดดันหนักมาก แล้วเราแบบโดนกดแบบต้องกลับบ้านตลอดเวลานะครับยืนแทบไม่อยู่เลยแม่งบวกกันตลอดนะครับก็แนะนำว่าลด damage มานิดนึงแล้วไปออกเป็นไอเทมที่เขาเรียกว่าเสริม damage เสริมความอึดแล้วก็มีดูดเลือดให้เราอย่างในส่วน Rhea Blessing นะก็จะบวกพลังเวท 140 นะครับลด cooldown 10%แล้วก็สกิลติดตัว Mana Shield นะครับเมื่อ HP ต่ำกว่า 40%จะสร้างโล่ขึ้นมาหรือว่าเวลาเลือดต่ำกว่า 40%โดนกระทืบอะไรเงี้ยจะมีโล่ขึ้นมานะครับก็จะอึดขึ้นตายยากขึ้นนะครับแล้วก็แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยก็คือแบบปาสกิล1โดดสกิล2ฟาร์มคีโป๊ะปะโป๊ะปะไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ข้อเสียคือ damage อาจจะแรงไม่เท่าในส่วนมงกุฎนะครับ ก็ชิ้นสุดท้ายอาจจะออกเป็นมงกุฎก็ได้สำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยอยากจะเร่ง damage burst damage ให้แรงๆในช่วงต้นเกมกลางเกมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าเฮ้ยเราเจอตัวละครแบบซาต้าหรือว่าเจอตัวละครที่แบบมัน burst damage แบบบุ้มเดียวแล้วเราหายไปหรือว่าเป็น damage สกิลน่ารำคาญแบบมันเล็งใส่เราแบบ ulti ตูเลนอะไรเงี้ยถ้าเรากดแข็งเราก็จะหลบได้ถูกป่ะเพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากเร่ง damage แรงๆก็เป็น Diadem นะครับหรือว่าถ้าอยากจะกันซาต้ากันตูเลนอะไรพวกเนี้ยนะครับเจอตัวละคร damage ที่แบบโบ๊ะใส่หัวแรงๆอะไรพวกเนี้ยก็ออกมาเป็นแข็งก็ได้นะครับแล้วก็ตอน late game ก็อาจจะเปลี่ยนไอเทมนะครับอาจจะเปลี่ยนจากEvil Secret เป็น Staff of Nu นะครับขายรองเท้าทิ้งไปออกเป็นในส่วนของมงกุฎก็ได้ถ้าอยากจะเร่ง damage แบบแรงจัดๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะ กดแข็งแข็งเสร็จปุ๊บขายแข็งแล้วก็ซื้อเกาะเกิดขายเกาะเกิดพอตายแล้วซื้อเคียวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะว่าในเกมเนี่ยเราอยากจะบิวเป็นแบบไหนอยากจะเป็น damage ล้วนไหมอยากจะมีดูดเลือดไหมอยากจะแบบอะไรก็ตามนะครับก็แล้วแต่เราเลยอันนี้ผมก็บังคับใครไม่ได้นะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมนะครับก็หลักๆก็จะไม่ได้ต่างจากผมมากเห็นปะ คนแรก top เซิร์ฟก็จะเป็นแบบในส่วนของดูดเลือดมาเลยนะครับชิ้นที่ 3 จะได้แบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเข้า fight ได้บ่อยนะครับคนที่ 2 ก็จะเป็น Boomstick นะครับเอามาเร่ง damage ในการปาโบ๊ะแรกนะครับคนที่ 3 ก็จะเป็นเจาะเกาะเวทนะครับก็จะเป็นแนวเจาะเกาะนะครับตีเนี่ยเร่ง damage แรงๆในช่วงต้นเกมไปก็แล้วแต่นะว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นเป็นเซตไหนแนวไหนนะครับลองไปเล่นดูว่าเซตไหนมันถูกใจหรือว่าเหมาะกับเราสุดก็เอาเซตนั้นแหละนะครับในความคิดผมต่อมานะครับในส่วนของ rune นะครับในส่วนของ rune พูดตรงๆว่าผมเลิกใช้ในส่วนของ rune Awake Spirit Stain ไปแล้ว Awake Spirit Stain คือ rune อะไรมันคือ rune ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตี 32 นะครับความเร็วในการโจมตี 32 มีโอกาสตีติดคีนะครับแล้วก็มีเจาะเวทด้วยก็คือ Awake นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มอัตราคี Spirit เพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ Stain นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็เจาะเวทคือผมมองว่า patch นั้นอะเล่นได้ใน patch ก่อนนะครับที่ต้องปา skill 1กระโดด skill 2เสร็จปุ๊บ stack ติดบนหัวเขาเราต้องตี1ทีโป๊ะให้ stack ระเบิดแล้วก็กระโดดนะครับแต่ patch เนี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบตีแล้วไงคือแบบปา skill 1กระโดด skill 2ปุ๊บ stack มันระเบิดเลยเพราะงั้นเซต rune เนี่ยผมจะเล่นเป็น Desolate นะทุกคนนะ Desolate Spirit Stain นะครับจะเป็นแนว damage เวทแรงๆนะครับเป็นเวทนะครับเป็นพลังเวทเจาะเกาะเวทวิ่งเร็วตีเร็วนะครับจะตีเร็วแค่ 16% แต่ว่า มันจะเป็นการ burst สกิลที่แบบปาสกิล1กระโดดสกิล2โป๊ะยัด ulti สกิล1สกิล2โป๊ะอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะแรงกว่าในส่วน Awake Spirit Stain พอสมควรเลยนะครับซึ่งถ้าใครแบบยังอยากจะเล่น Awake Spirit Stain เนี่ยก็ได้นะครับก็ลองเล่นเป็นเซตนั้นก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ขัดศรัทธาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไปลองเซตนั้นก็ได้นะครับประมาณนี้ในส่วนของ rune นะครับต่อมาสุดท้ายผมในส่วนพลังแฝง อย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวละครของไอซิลเนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่ damage โคตรพ่อโคตรแม่ความแรงเวอร์วังอลังการจุกรูยูฮูนะครับเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของพลังแฝงผมจะเน้นเป็นแนว damage คือเมื่อก่อนซิลมันจะเน้นเป็น เล่นเป็นแนวSacred Protection ป่ะในแนวเกราะนะครับเนี่ยเป็นแนวเกราะหรือว่าเป็นตายเกิดนะครับอะไรประมาณนี้แต่ผมมองว่า patch ปัจจุบันน่ะแบบ burst burst ไปเลยเถอะนะครับ damage แรงๆไปเลยแบบบุ้ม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 ให้มันตายไปเลยนะครับจะดูดีกว่าก็เลยใช้เป็น Act of Sacrifice นะครับเร่งความแรงนะครับ Blessing นะครับคือจะใช้ Blessing ก็ได้นะแล้วแต่คนนะคือ Blessing เนี่ยข้อดีของมันคือถ้าเราออกของคีย์มันจะเพิ่มอัตราการคีย์ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเราออกของเวทไอเทมแบบพลังจากไอเทมเวทเนี่ยมันจะแรงขึ้นเพราะงั้นเนี่ยใครจะเล่นเป็น Blessing เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าตัวเองจะออกของเวทแบบเยอะๆหนักๆอะไรเงี้ยนะครับ Blessing มันจะดูคุ้มกว่าแต่ว่าถ้าแบบไม่คิดว่าแบบของเวทเยอะๆหนักๆเนี่ยก็เอาเป็น Holy Verdict ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นการเจาะเกราะเวทเจาะเกราะกายภาพให้ตัวละครของซิลไปซึ่งซิลเนี่ยมันมีทั้ง damage กายภาพและ damage เวท damage กายภาพคือการตีโง่ๆปกติของมันเนี่ยก็เป็นกายภาพถูกไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับมันก็เป็นกายภาพแล้วก็เวทก็คือสกิลของแม่งเนี่ยนะครับสกิล1สกิล2 ulti เนี่ยก็เป็นเวทนะครับก็จะเล่นเป็น Act of Sacrifice Holy Verdict ก็ได้นะครับหรือ Act of Sacrifice Blessing ก็ได้แล้วสุดท้ายก็เป็น Holy Thunder นะในการปาสกิล1ไปโดนแรงๆนะครับปาสกิล1ไปโดนแรงๆแล้วก็บวกกับ Boomstick นะครับแล้วข้างล่างก็เอามาเป็น Holy เอ้ยไม่ใช่ Holy ดิเป็น Raging Inferno นะครับก็คือจะเป็นแบบโดน damage ครั้งแรกอะแรงสัสๆเลยนะครับก็จะเป็น Raging Inferno โดน damage ครั้งแรกแรงนะครับ Holy Thunder โดน damage ครั้งแรกแรงแล้วก็ Boomstick ที่เราเอามาก็โดน damage ครั้งแรกแรงเหมือนกันเนาะก็จะเป็น damage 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 สุดท้ายก็เป็น damage ครับ Deadly Call เห็นปะพลังแฝงของซิลนี่ก็เป็น damage แบบโคตรๆสุดๆไปเลยนะครับก็จะเป็น damage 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 แล้วก็ damage นะครับประมาณนี้ซึ่งสำหรับคนที่แบบ เฮ้ยพี่ผมไม่ได้อยาก damage อะไรขนาดนั้นนะครับก็อาจจะแบบเปลี่ยนจาก damage อันสุดท้ายในส่วน Deadly Call ไปในส่วนของแข็งก็ได้นะครับหรือว่าในส่วนของArctic Orb นะครับอันนี้ก็จะเอามากดแข็งได้ในจังหวะที่แบบสำคัญสำคัญไว้ล่อตายนู่นนี่นั่นนะครับก็แล้วแต่เนาะในส่วนของ Top Serve นะครับก็อาจจะคล้ายๆแล้วจะเป็นในส่วนของ Holy Thunder ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีตายเกิดแล้วก็เลดเอ้ยไม่ใช่ Raging Inferno ดิในส่วนของ Devil Awakening ก็อาจจะในคอนเซปต์ที่ปาสกิล1กระโดดสกิล2ไปแล้วแบบ stack ไม่ครบเปิด ulti ปุ๊บรี cooldown สกิล1สกิล2แต่ผมมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีนะในความคิดผมเพราะว่าเพนเวลาปาสกิล1กระโดดสกิล2เปิด ulti ปุ๊บนะครับสกิล1เนี่ยแทบที่จะรีกลับมาเกือบจะ 100% อยู่แล้วนะถ้าเราลด cooldown ครบ 40% นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าบางทีอาจจะไม่ค่อยคุ้มมากกับการเอาในส่วนของ Devil Awakening มาอันนี้ในความคิดผมนะซึ่งถ้าใครลองแล้วมัน work ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเข้าไปดูอีกทีในเกมนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นกันฟาร์มกันในเกม แล้วก็การทำ combo ของน้อง Zill ใน patch ปัจจุบัน ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับอย่างแรกที่เราควรรู้เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า Zill เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร assassin ที่มี damage เวทหรือว่า mage assassin นั่นแหละนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะล้วง assassin mage หรือว่า carry ได้ดีมากๆนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับแต่ในช่วง late game เนี่ยเจอทอยชิ้นเดียวเนี่ยโอ้โหหมาเลยครับเพราะงั้นเนี่ยใครอยากเล่น Zill ก็แนะนำว่าให้จบเกมไวๆนะครับวิธีการเล่นวิธีการฟาร์มของ Zill ก็ประมาณนี้เลยนะเราจะอัพ skill 1มาก่อนนะครับ skill 1ของ Zill ผมขออธิบาย skill ก่อนนะ skill 1ของ Zill เป็นการปากงจักรโง่ๆออกไปนะครับปาไปโดนศัตรูปุ๊บศัตรูติด slow นะครับมันจะโดน damage 2ครั้งคือจังหวะปาไปโดนแล้วก็จังหวะเด้งกลับนะครับเวลาปาไปโดนเนี่ยมันจะติด1 stack จังหวะเด้งกลับเนี่ยจะติดอีก1 stack เป็น2 stack ซึ่ง stack ของตัวละคร Zill ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าติดครบ3 stack เนี่ยหรือว่า skill 1โดนศัตรูใช่ป่ะ skill 2โดนศัตรูแล้ว skill 1โดนศัตรูอีกทีเนี่ยมันจะติด3 stack พอติด3 stack เสร็จปุ๊บไอ Zill เนี่ยมันสามารถที่จะกระโดดได้อีกทีหนึ่งเห็นป่ะเนี่ยเก็บ stack ครบปุ๊บกระโดดได้อีกทีนะครับแล้วเป็น damage เวทเด้งออกมาก็วิธีการฟาร์มก็ประมาณนี้แหละปา skill 1ให้โดนศัตรูนะครับปา skill 1ให้โดนกระโดด skill 2ขี่หัวโป้งนะปา skill 1โดด skill 2ปา skill 1โดด skill 2ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะก็วิธีการฟาร์มก็ยังเหมือนการฟาร์มป่าทั่วไปอยู่ก็คือเราจะเริ่ม buff ฟ้าตัวเล็กตัวเล็กนะครับแท็กกลางหรือว่า buff แดงตัวเล็กตัวเล็กแล้วก็แท็กกลางนิดนึงนะครับเพื่อเอาเงินแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับเก็บเงินเก็บทองฟาร์มต่อแล้วก็ไปหาบวกหลังจากที่เลเวล4นะครับซึ่งให้พูดตรงๆเนี่ยเห็น damage Zill ปะมันเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะเบาลงถ้าเทียบกับหลายๆ patch ที่ผ่านมานะครับก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมมองว่าคนไม่ได้หยิบ Zill มาเล่นนะครับหรือว่าคนเล่น Zill ไม่เยอะใน patch นี้เพราะว่า damage Zill ในตอนต้นเกมอ่ะผมมองว่ามันเบาลงเยอะนะครับแต่ว่ามันจะไปแรงในช่วงกลางเกมครับทุกคน Zill เวลากลางเกมเนี่ยเวลาเรามีไอเทมแบบประมาณ3ชิ้น4ชิ้นขึ้นไปเนี่ย Zill แม่ง damage แม่งไม่รู้มาจากไหนคือแบบปา skill 1โดน skill 2ตบหน้า1ทียัด ulti โบ้งตายนะครับแต่ patch นี้บอกนิดนึงว่า ulti Zill อ่ะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคือ ulti Zill ใน patch นี้นะครับมันไม่สามารถติด stack ได้แล้วหรือว่าแบบไม่สามารถแบบใช้ ulti ปุ๊บ stack ครบ3ฟันแต่ละทีติด stack ติด stack แล้วก็แบบกระโดดได้อันเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับเพราะงั้นเวลาเล่นเห็นปะผมจะพยายามแบบกระโดดหรือใช้ skill อะไรต่างๆนานาไปก่อนให้แบบคิดว่าเฮ้ยจะฆ่าเขาได้แล้วนะพอไปคิดว่าเอ้ยเราจะฆ่าได้แล้วนะผมค่อยเปิด ulti นะครับเป็นการปิดฉากแบบปิดฉากสวยๆอะไรแบบเนี้ยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะเล่นยากนะ Zill แบบปา skill 1กระโดด skill 2ปุ๊บยัด ulti ปุ๊บปุ๊บบางทีมันฆ่าไม่ตายในช่วงต้นเกมนะบอกก่อนในช่วงต้นเกมบางทีอาจจะฆ่าไม่ตายแต่ว่าในช่วงกลางเกมเนี่ยปา skill 1โดด skill 2ยัด ulti ได้เลยนะครับแต่ตอนต้นเกมก็อาจจะเป็นปา skill 1โดด skill 2นะครับอาจจะโดด skill 2ย้ำเก็บ stack นะครับแล้วก็กระโดดยัดยัดยัดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอีกนิดนึงสำหรับคนที่แบบเฮ้ยมาเล่น Zill แล้วแบบเฮ้ยทำไม Zill มันไม่ต้องตีแล้ว stack แตกวะก็คืออย่างที่เห็นนะว่าถ้าเราเก็บ stack ครบอะครับทุกคน เราเก็บ stack ครบปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องตี stack skill 2จะเด้งรี cooldown skill 2ให้ตัวละครของเราเองเลย อันนี้ก็คือแบบ passive ของ Zill นะเก็บครบ3 stack เสร็จปุ๊บกระโดดได้ทีนะครับรี cooldown อะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ผมมองว่า skill มันเข้าใจง่ายนะก็คือเก็บ stack ครบ3กระโดดได้ทีนะครับกระโดดได้ทีแต่ถ้า stack ครบ3เนี่ย damage เวทที่ระเบิดออกมาเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของ Zill เลยนะครับคือตัวเนี้ยต้องทำให้ stack ครบ3คือไม่ต้องทำให้เพื่อกระโดดก็ได้ครับแต่ทำเพื่อให้เป็น damage เห็นปะเนี่ยเราตีปกติเนี่ยตี200โง่ๆ200โง่ปา skill โง่ๆแต่พอ stack แตกเนี่ย1,100เห็นปะปา skill โดน800ปา skill กลับมา500อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าปาซ้ำไปอีกที1,600เห็นปะมันจะแรงกว่ากันแบบเหมือน2เท่าอ่ะนะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือปา skill ให้โดนครับผมแล้วก็ combo นี้ที่ผมบอกว่า ถ้าเราคิดว่าแบบ เราเข้าไปเราอยากจะกระโดดยัด ulti ใส่หน้าว่าผมแนะนำให้ปา skill 1ไปข้างหลังเพื่อให้แบบ skill 1เราลอยไปไกลไกลเลยนะแล้วก็กระโดด skill 2เข้าไปนะครับ skill 1มันจะลอยกลับมาหาเราแล้วก็ยัด ulti ใส่หน้าเขามันจะโดนแบบเคียวเกี่ยวไปนิดนึงนะครับศัตรูจะโดนเคียวไปเกี่ยวไปนิดนึงแล้วก็จะเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะทำให้ศัตรูเจ็บได้ด้วยประมาณนี้นะครับกับการเล่น Zill เนาะอย่างที่เห็นนะเราแนะนำว่าเดินฟาร์มนะครับเดินฟาร์มเดินหาตังปา stack เนี่ยมันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วนะในความคิดผมแต่ว่าเห็นว่า damage ต้นเกมมันยังดูแบบขาดขาดเกินเกินอยู่นิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงว่า Zill patch นี้มันถ้าไปเปรียบเทียบกับคีร่าหรือว่าไปเปรียบเทียบกับเพนเนี่ยผมมองว่าคีร่ากับเพนจะดูเล่นง่ายกว่าและ damage ในตอนกลางเกม late game เนี่ยคีร่ากับเพนเนี่ยก็กินขาดตัวละครของ Zill เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะมาเล่น Zill แบบอยากจะเล่นสนุกอยากจะกระโดดอยากจะเป็น damage แบบบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามก็ได้เหมือนกันเพราะผมมองว่า Zill damage มันก็แรงแรงกว่าที่ผมคิดเยอะเหมือนกันนะในความคิดของผมนะครับคือแบบสำหรับคนที่แบบเล่นแล้วแบบไม่ได้ระวัง damage Zill เนี่ยโดนแค่ skill 1กระโดด skill 2เนี่ยเผลอๆแม่งแทบจะร่วงแล้วนะมันก็คือข้อดีของตัวละครที่แบบคนใน meta ไม่ค่อยเล่นกันนะครับหรือว่าตก meta อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนิดหนึ่งนะครับนอกนั้นคือข้อเสียล้วนๆนะครับ <laughs> ถ้าเทียบนะคือเพนมันเข้าได้ออกก็ออกง่ายนิดนึงแหละเพนแผ่นเนี้ยนะครับหรือว่าคีร่าเนี่ยวิ่งเข้าไปจกหน้าหนึ่งทีแล้วออกเนี่ยเห็นป่ะ Zill มันแบบต้องปา skill 1ให้โดน skill 2ให้โดนแล้วกระโดดเข้าปั๊บแป๊ะปั๊บแป๊ะอะไรแบบนี้อีกนะครับมันก็อาจจะแบบเล่นยากนิดนึงนะครับเล่นยากนิดนึง แต่ก็รวมๆแล้วผมว่ามันก็เป็นตัวละครที่แบบไม่ได้ดูโง่เง่าอะไรขนาดนั้นเป็นตัวละครที่โอเคเลยครับเนี่ยปา skill 1โดด skill 2นะครับเวลาเล่นก็พยายามเคลียร์ creep เดินไปเติมเดินไปบวกเห็นไหมเก็บ stack ครบ stack ครบเสร็จกระโดดได้ทีกระโดดได้ทีแล้วค่อยใช้ ulti อะไรเงี้ยนะครับพยายามอย่าเสีย ulti เร็วเกินนะครับในความคิดผมนะ Zill patch นี้เสีย ulti เร็วเกินนี่ไม่ค่อยคุ้มครับพยายามแบบเก็บ ulti ไว้รอใช้ในจังหวะที่แบบจะฆ่าหรือว่าเก็บไว้ใช้ใน ulti ที่แบบใกล้ตายแล้วอะไรเงี้ยแบบใช้เพื่อที่จะเป็นอมตะอะไรเงี้ยนะครับก็โอเค ulti ของ Zill ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่รู้ ulti Zill ก็คือแบบเปิด ulti ปุ๊บแล้วก็มันคล้ายๆ ulti มูลาดไอ้บูตรงๆ ก็คือแบบฟันติด damage ไปป้อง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 จังหวะใช้ ulti ก็คือจะเกาะหัวศัตรูไป ซึ่งถ้าศัตรูเนี่ยแค่ใช้ flicker หรือว่า skill โยกโง่ๆที่ในระยะสั้นๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะหลบ ulti ของเราได้แล้วนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ข้อดีนะที่ผมพูดเนี่ยนะครับมันเป็นข้อเสียที่แบบโคตรจะร้ายแรงและจังไรนะครับแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมันก็เป็นติดตัวกับ Zill มาคือถ้าใช้ ulti อะแล้วศัตรูแบบใช้ skill กระโดดไปนิดนึงไงแบบโง่ๆเลยแบบหลุดจังหวะสวยๆอะเราก็ ulti ตามไปไม่ได้แหละนะครับแต่ที่สำคัญที่เรายังรอดอยู่ก็คือเราใช้ ulti นะครับมันยังมี ulti มันยังเป็นอมตะจังหวะใช้ ulti มันจะเป็นอมตะแค่นั้นแหละนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ข้อดีที่ผมคิดได้นะ ประมาณนั้น นะครับแต่โดยรวมก็ผมว่าก็เล่นสนุกดีนะครับก็ฟาร์มสนุกดีเล่น Zill แล้วอัตราชนะมันก็ไม่แย่นะไม่แย่เท่ากับเล่นเอนโซอ่ะ <laughs> ไม่แย่เท่ากับเล่นเอนโซมันเป็นตัวละครที่เนี่ยปา skill โดดเห็นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเรียบร้อยถอยนะครับเห็นไหมก็เจ็บใช้ได้นะยัด skill ใส่เขานะครับอาจจะไม่ตายแต่ก็เจ็บเจ็บคันๆใช้ได้เลยถ้าแบบกระโดดซ้ำอีกทีก็น่าตายอยู่แต่ว่าด้วยความที่เราแบบอยากจะปล่อยนะไม่อยากจะเข้าเยอะนะครับไม่รู้มีใครมาซ้อนอะไรหรือเปล่านะ ฟาร์มไปเรื่อยครับวิธีการเล่น ปา skill 1โดด skill 2ให้โดนนะครับเคลียร์ wave creep นะครับการเล่น Zill เคลียร์ wave creep เติมไฟนะครับเก็บ objective ให้ทีมประมาณนี้สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ผมมองว่าไม่ได้เล่นยากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเอาจริง นะครับไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนี่ยโดดไปซับหน้ากระโดดดึงดังดึงดังไป ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับตัวละครของ Zill เห็นไหมผมพยายามที่จะแบบไล่ฆ่านะครับแต่ตัวละครของมันอ่ะคือสามารถโซโล่ได้ตัวเดียวอันนี้ก็ลำบากอยู่นะครับมันโซโล่ได้ตัวเดียวครับคือมันแบบจะไปฆ่าเยอะๆมันก็ดูฆ่าลำบากนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ แบบจะไปแบบ1-5 1-3อะไรแบบนี้มันดูลำบากเกินไปอะผมว่าแค่แบบ 1-1 ยังแบบเหนื่อยเลยนะครับก็พยายามแบบไปกับเพื่อนก็ได้ถ้าอยากฆ่าจริงไปกับเพื่อนให้เพื่อนพาไปบวกอะไรพวกนี้นะครับบวกป้องแป้งป้องแป้งไป เนี่ยเคลียร์ creep เติมเลนนะครับ8นาทีปุ๊บเอามังกรอะไรเงี้ยนะครับตัวละครของมันพอกลางเกมปุ๊บเก่งนะเนี่ยดูดิ เห็น skill ป่ะ damage แรงอยู่นะครับไม่ได้แบบเบาๆง่อยๆเลยนะเนี่ย2,900นะครับ2,900นะโดน stack เต็ม2,900ปา skill ไป1,500ดึงกลับมาประมาณ800อะไรเงี้ยนะครับก็โอเคเลยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่มี damage มี damage อยู่นะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เล่นมันใน patch นี้เพราะผมคิดว่าหลายคนคิดว่า Zill damage ไม่ได้แรงอะไรหรอกนะครับแต่พอโดนจริงๆแม่งก็สะดุ้งอยู่นะครับ เนี่ยกะจะกระโดดใส่หน้าเขานะแต่ไม่ได้กระโดดนะปา skill กระโดดโป้งจบนะครับเห็นไหมมันก็สามารถที่จะ burst ตายได้ในชุดเดียวเหมือนกันสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็อยู่ผมว่ามันอยู่ที่คนชอบนะเอาจริงมันอยู่ที่คนชอบว่าเฮ้ยเราชอบเล่นแนวไหนถ้าแบบชอบแนวเพนแบบฟันสองป้างหายแบบเข้าใจง่ายๆก็พุ่ง skill 1ไปใช่ไหม skill 1ตบปะ skill 2ตบปะอ่ะตายแล้วหรือว่า ulti ไปตบ skill 2 skill 1อะไรเงี้ยนะครับก็เล่นง่ายสำหรับตัวละครของเพนประมาณนั้นนะครับหรือว่าคีร่าเปิด ulti วิ่งไล่บ้าๆไปเลยนะครับกระโดด skill 1จกหัวอะไรเงี้ยโอ้แม่งมี warp ใส่หน้าด้วยประมาณนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมนะสำหรับผมผมชอบเพนกับ Zill มากกว่าคีร่านะถึงคีร่าจะเป็นตัวละครที่เป็น rank S ตัวละครสุดโหดตัวละครสุดเทพในแข่งเขาเล่นกันเยอะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบอยู่ดีแหละครับ ส่วนตัวไม่ชอบวิธีการเล่นอยู่ดีแหละนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนเก่งสุดใน mage 3ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับก็คงเป็นคีร่านะครับคงเป็นคีร่าแต่ที่ไม่พูดถึงตูเลนเพราะว่าตูเลนมันไม่ใช่ assassin ขนาดนี้นะตูเลนมันเป็น mage นะครับผมจะพูดถึงแค่แบบไอ้พวก mage assassin นะ เราจะพูดถึงซิลเพนแล้วก็คีร่านะครับเปรียบเทียบกันในคลิปนี้เพราะจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรนะสำหรับการแนะนำการเล่นซิลนะครับก็ปา skill 1ให้โดนกระโดด skill 2จกหัวให้โดนแล้วก็เข้าให้ถูกตัวนะครับเก็บ objective นู่นนี่นั่นก็จบแล้วนะครับตัวมันไม่มีอะไรเลย โดนหนักๆก็เปิด ulti นะครับเปิด ulti เพื่อที่จะแบบหลบวิบวับวิบวับอะไรเงี้ยนะครับเฉพาะจังหวะ ulti เรากันสถานะแล้วก็ไม่โดน damage อยู่แล้วเป็นอมตะเอาง่ายๆนะครับ <coughs> ประมาณนี้เนาะ ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปใหม่ๆนะครับประมาณนี้นะวันนี้ก็ไม่ได้จะพูดเยอะอะไรเท่าไหร่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับก็อยากดูคลิปตัวอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาแล้วกันนะครับจะเป็น offlane หรือป่าก็ได้นะช่วงนี้ก็ พยายามทยอยทำคลิป offlane กับป่าอยู่นะครับส่วน mage ก็ลงไปตัวหลักๆที่ควรจะลงก็ลงไปเกือบจะหมดแล้วนะใช่ปะวะ <laughs> ใช่แหละนะครับลงคิกซี่ลงอะไรไปแล้วนะครับในส่วนของ carry ก็คิดว่าก็ลงบ่อยอยู่ก็เลยขี้เกียจลงละช่วงนี้ก็อยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับประมาณนี้เนี่ยซิลเห็นปะเก็บ objective นะครับ damage ที่ 3,000 3,000 3,000 ก็โอเคก็แรงอยู่นะครับ เนี่ยตีไปโป้งตีไปโป้งครับ skill ให้โดนโป้งเรียบร้อย 3,000 ทีละ 3,000 3,000 3,000 นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งไอเทมก็อย่างที่ผมแนะนำไปข้างหน้านะอยากจะออกเป็นเซตไหนอยากจะเล่นเป็นแนวไหนก็ลองเลือกดูนะครับตามใจเราเลยเนาะว่าอยากจะเป็น damage ล้วนหรืออยากจะเอาตัวรอดนะครับโดยการออกแข็งอะไรพวกนี้ก็แหลวแต่นะครับแหลวแต่นะ ปา skill ให้โดนครับหลักๆคือปา skill ให้โดนแหละนะครับปา skill ให้โดนแล้วกระโดดจกหัวจังหวะเขาจะตายจบนะครับ GG คลิปนี้นี่พูดตรงๆนะผมดองคลิปนี้มาประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันคือผมทำแล้วผมลงคลิปที่ผมคิดว่าตัวเองจะลงไปหมดแล้วแต่คลิปเนี้ย คือทำมาแบบทำมานานมากแล้วก็แบบไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันตอนจบเกมว่ามันเป็นคลิป <laughs> วันไหนนะครับอันนี้วันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอเช็ควันก่อนอันนี้วันที่ประมาณ28นะครับผมคิดว่าผมน่าทำประมาณวันที่10มั้งวันที่10หรือวันที่1วันที่2ประมาณนี้แหละไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูฮะ กดยืนยันไปหนึ่งทีกรุบๆทำต่อ วันที่เท่าไหร่วะ202213โอ้วันที่13นะครับก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะลืมลงมาประมาณสัก2อาทิตย์นะครับประมาณนี้ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเดี๋ยวไงขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ